สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่น่าสนใจมากนะครับ ในพุทธประวัติก็คือแนวคิดเรื่องสหชาติ
ค่ะ สหชาติ
ครับ คือบุคคลสัตว์ หรือว่าสิ่งของต่างๆ ที่เกิดพร้อมกันเป๊ะเลย ในวันประสูติของเจ้าชายสิทธัตถะ เหมือนเอ่อเหมือนเป็นทีมงานที่จัดมาอย่างดีเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ซึ่งการเกิดขึ้นพร้อมกันแบบนี้นะคะ มันเอ่อไม่ใช่เรื่องบังเอิญเลย จากข้อมูลที่เรามีทั้งจากพระไตรปิฎกแล้วก็อรรถกถาเนี่ย ชี้ว่าเป็นผลรวมของบุญบารมีมหาศาลเลยค่ะ
บุญบารมี
ใช่ค่ะ ที่พระโพธิสัตว์ หรือก็คือผู้ที่จะตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าในอนาคตเนี่ย ได้สั่งสมมานานแสนนาน ที่ระบุไว้คือถึงสี่อสงไขยกับอีกแสนมหากัป
โอ้โห สี่อสงไขยแสนมหากัปนี่มันนานจนจินตนาการตามไม่ค่อยจะออกเลยนะครับ
นานมากค่ะ เพื่อสร้างปัจจัยแวดล้อมที่เอ่อสมบูรณ์แบบที่สุดสำหรับการตรัสรู้ค่ะ
ครับ สรุปก็คือมีสหชาติทั้งหมด เจ็ด อย่างใช่ไหมครับ มีพระนางยโสธรา พระอานนท์ พระการุทายี นายฉันนะ ม้ากัณฐกะ
ค่ะ
แล้วก็มีต้นพระศรีมหาโพธิ์ แล้วก็สุดท้ายคือขุมทรัพย์ทั้งสี่ อันนี้เขานับรวมเป็นหนึ่งเดียว
ความน่าทึ่งมันอยู่ตรงนี้นะคะ คือความหลากหลายขององค์ประกอบมีตั้งแต่คนสนิท คนใกล้ชิดมากๆ
ครับ
ไปจนถึงม้าคู่ใจ แล้วก็เอ่อต้นไม้ หรือแม้แต่ขุมทรัพย์ คือมันสะท้อนพลังแห่งบุญได้ชัดเจนมากว่าส่งผลครอบคลุมไปถึงสรรพสิ่งรอบตัวได้จริงๆ ไม่ใช่แค่เรื่องของคนอย่างเดียว
แสดงว่าเบื้องหลังความเป็นสหชาตินี่เอ่อต้องมีความผูกพันกันมาแบบลึกซึ้งยาวนานมากๆในสังสารวัฏหรือวงจรการเวียนว่ายตายเกิดเนี่ยนะครับ
ใช่ค่ะ ผ่านการร่วมสร้างบุญบำเพ็ญบารมีสิบประการด้วยกันมา
ครับผม
มีจุดหนึ่งที่น่าสนใจเป็นพิเศษด้วยนะคะ คือพวกสหชาติที่ไม่ใช่สิ่งมีชีวิต อย่างขุมทรัพย์ หรือว่าต้นโพ
อืม ครับ
ในตำรามองว่านี่เป็นเครื่องยืนยันถึงอำนาจของอธิษฐานบารมีค่ะ
อธิษฐานบารมี
ค่ะ คือความตั้งใจมั่นที่ทรงพลังมากๆของพระโพธิสัตว์ ที่สามารถบันดาลให้ปัจจัยสนับสนุนเหล่านี้ปรากฏขึ้นมาได้เองเหมือนกับว่าธรรมชาติจัดสรรให้ตามแรงอธิษฐานเลย
โอ้แต่ว่าเป้าหมายที่เรามาศึกษาเรื่องความผูกพันที่มันแน่นแฟ้นมากๆเหล่านี้เนี่ยไม่ใช่เพื่อให้เราไปยึดติดกับความสัมพันธ์ต่างๆใช่ไหมครับเหมือนมันมีอะไรที่ลึกซึ้งกว่านั้นอยู่
ประเด็นสำคัญอยู่ตรงนั้นเลยค่ะ ในทางพุทธศาสนา โดยเฉพาะในระดับที่เรียกว่าปรมัตถธรรม หรือความจริงขั้นสูงสุดนะคะ การเรียนรู้เรื่องความผูกพันซ้ำๆในการเวียนว่ายตายเกิดเนี่ย จริงๆแล้วควรจะนำไปสู่ความรู้สึกนิพพิทา
นิพพิทา ความเบื่อหน่ายใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ความเบื่อหน่ายในวงจรนี้ เพื่อจะมุ่งหน้าไปสู่นิพพาน หรือความดับสิ้นเชิงแห่งทุกข์นะคะ
อ๋อ หมายความว่าสุดท้ายแล้ว เราต้องมองทะลุความสัมพันธ์เหล่านี้ไปเอ่อไปสู่ความจริงที่ว่าไม่มีตัวตนที่แท้จริงอยู่เบื้องหลังอะไรทำนองนั้นหรือเปล่าครับ
ทำนองนั้นเลยค่ะ ในมุมมองปรมัตถธรรม สิ่งที่เราเรียกว่าบุคคล หรือสัตว์เนี่ย จริง ๆ แล้วเป็นเพียงการประกอบกัน แล้วก็สืบต่อของขันธ์ห้า
ครับ ขันธ์ห้ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ
ใช่ค่ะ แล้วก็มีธาตุดิน น้ำ ลม ไฟ แล้วก็อายตนะ ตาหูจมูก ลิ้น กาย ใจ พวกนี้เป็นไปตามเหตุปัจจัยนะคะ การเข้าใจตรงนี้คือหัวใจสำคัญเลยทีเดียวค่ะ
เข้าใจแล้วครับ งั้นวันนี้เรามาลองเจาะลึกเรื่องราวของสหชาติแต่ละกลุ่มกันดีกว่านะครับ ทั้งคน สัตว์ และก็สิ่งของ เพื่อดูว่าแต่ละอย่างมีบทบาท และก็สะท้อนแง่คิดทางธรรมอะไรให้เราได้บ้าง เริ่มจากกลุ่มบุคคลกันก่อนเลยนะครับ
ได้เลยค่ะ
คนแรกที่ต้องพูดถึงเลยก็คือ พระนางยโสธรา หรือบางทีก็เรียกพระนางพิมพา ท่านเป็นคู่บารมีที่เรียกว่าร่วมทุกข์ร่วมสุข สร้างบุญกันมากับพระโพธิสัตว์ เอ่อยาวนานที่สุดเลยคือสี่อสงไขยแสนมหากัป
ใช่ค่ะ เรื่องราวการตั้งความปรารถนาของท่านนี่ชัดเจนมากนะคะ ย้อนไปในยุคของพระพุทธเจ้าพระนามปทุมุตตระ ตอนนั้นท่านเห็นภิกษุณีรูปหนึ่งได้รับยกย่องว่าเป็นเลิศ หรือเอตทัคคะ ด้านมีฤทธิ์มากที่เรียกว่าอภิญญาใหญ่นะคะ
อภิญญาใหญ่
ค่ะ ท่านก็เกิดแรงบันดาลใจเลย ตั้งจิตอธิษฐานอย่างแรงกล้าว่า ขอให้ได้เป็นแบบนั้นบ้างในอนาคต แล้วก็เอ่อขอเป็นคู่ครองของพระโพธิสัตว์องค์นั้นด้วย
มีเรื่องเล่าในชาดกเยอะมากเลยนะครับ ที่ท่านเกิดมาคู่กัน อย่างเรื่องแม่กวางพ่อกวาง หรือเรื่องพระนางสุภัททาเทวีมเหสีของพระเจ้ามหาสุทัศนะ
อืม ค่ะ
แต่มีเรื่องหนึ่งที่ผมว่าสะท้อนบทบาทท่านได้น่าสนใจมากๆ คือเรื่องพันธนาการชาดก
เรื่องนั้นน่าสนใจจริง ๆ ค่ะ ในชาดกนั้นท่านเกิดเป็นภรรยาที่ถูกสามี ซึ่งก็คือพระโพธิสัตว์ในชาตินั้นนะคะ ละทิ้งเพื่อออกบวช
ครับ
การที่ท่านต้องประสบกับการถูกทอดทิ้งซ้ำๆในหลาย ๆ ชาติภพเนี่ยเอ่อแหล่งข้อมูลตีความว่าไม่ใช่เรื่องของเคราะห์กรรมธรรมดานะคะ แต่มันคือบททดสอบขันติบารมี
ขันติบารมี ความอดทน
ใช่ค่ะ ความอดทน อดกลั้นระดับสูงสุดเลย เป็นการเสียสละความสุขส่วนตัว ความผูกพันทางโลก เพื่อเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่กว่า คือการตรัสรู้ของคู่บารมี ตรงนี้เป็นอินไซต์ที่สำคัญมากค่ะ คือความผูกพันทางโลกเนี่ยกลายเป็นเหมือนเครื่องมือขัดเกลาบารมีไป ไม่ใช่เป้าหมายสุดท้าย
ซึ่งในที่สุดท่านก็ได้บรรลุเป้าหมายที่ตั้งไว้นะครับ หลังจากพระพุทธเจ้าตรัสรู้แล้ว ท่านก็ได้ออกบวชเป็นภิกษุณี แล้วก็บรรลุเป็นพระอรหันต์พร้อมความสามารถพิเศษที่เรียกว่าปฏิสัมภิทา หรือความแตกฉาน
ใช่ค่ะ
แล้วก็ได้รับยกย่องเป็นเอตทัคคะด้านอภิญญาใหญ่ สมความปรารถนาจริง
เพราะฉะนั้นเรื่องของพระนางยโสธราจึงสอนเราถึงพลังของความตั้งใจมั่นหรืออธิษฐานบารมีนะคะ ความอดทนถึงที่สุด แล้วก็ที่สำคัญคือการมองความสัมพันธ์ทั้งโลก ในฐานะบันไดไปสู่เป้าหมายทางธรรมที่สูงกว่า ไม่ใช่สิ่งที่เราต้องยึดติดไว้ตลอดไป
ๆ ครับ ท่านต่อไปที่บทบาทสำคัญมาก ๆ อีกท่าน คือพระอานนทเถระ ท่านเป็นทั้งญาติสนิท และก็เป็นพระผู้อุปถากดูแลรับใช้ใกล้ชิดพระพุทธเจ้าในช่วงเอ่อยี่สิบห้า ปีสุดท้าย
ค่ะ
ท่านขึ้นชื่อเรื่องความจำเป็นเลิศเลย จนได้รับยกย่องเป็นเอตทัคคะด้านพหูสูตร คือเป็นผู้ได้ยินได้ฟังมาก
ความสำคัญที่สุดของพระอานนท์คือท่านเปรียบเสมือนตู้พระไตรปิฎกเคลื่อนที่เลยค่ะ
โอ้โห
ในการทำสังคายนา หรือการรวบรวมคำสอนครั้งแรก หลังพระพุทธเจ้าปรินิพพานไปแล้ว
ครับ
ถ้าไม่มีท่านการรวบรวมพระธรรมวินัยคงเป็นเรื่องที่เอ่อยากกว่านี้มากๆเลยค่ะ
มีเกร็ดที่น่าสนใจเกี่ยวกับการบรรลุธรรมของท่านด้วยใช่ไหมครับ ที่ว่าท่านบรรลุในท่าที่ไม่เหมือนใครเลย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ท่านพยายามปฏิบัติธรรมอย่างหนักเลยนะคะ ก่อนวันสังคายนา แต่ก็ยังไม่บรรลุจนกระทั่งในคืนก่อนวันงาน ท่านก็ตัดสินใจพักผ่อน ขณะที่กำลังเอนตัวลงนอน แต่ศีรษะยังไม่ทันถึงหมอน เท้าก็พ้นจากพื้น ในช่วงเวลาแบบกึ่งนั่งกึ่งนอนนั่นเอง ท่านก็บรรลุอรหันต์ค่ะ
โห น่าทึ่งมากครับ มันบอกอะไรเราได้บ้างครับเรื่องนี้
มันชี้ให้เห็นนะคะว่าการบรรลุธรรมเนี่ยเป็นเรื่องของจังหวะเวลาหรือการละเทศะที่เหมาะสม แล้วก็วาสนาบารมีที่สั่งสมมาของแต่ละคนด้วย ไม่ใช่แค่ความพยายามอย่างเดียว
อ๋อครับ
นอกจากนี้บทบาทของท่านยังเน้นย้ำคุณค่าของการศึกษา การจดจำคำสอนหรือปริยัตินะคะ แล้วก็ความสำคัญของสติปัญญา ในการทำรงรักษาพระพุทธศาสนาให้คงอยู่สืบไปค่ะ
ครับผม อีกท่านหนึ่งที่เป็นทั้งเพื่อน แล้วก็เป็นข้าราชการคนสำคัญคือพระกาลุไทยิเถระ ท่านเป็นสหายตั้งแต่สมัยเด็กๆ ของเจ้าชายสิทธัตถะ แล้วก็เป็นอำมาตย์ผู้เชี่ยวชาญกฎหมายด้วย
ค่ะ ตอนที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ใหม่ๆนะคะ พระเจ้าสุทโธทนะ พระบิดาก็อยากจะนิมนต์กลับไปโปรดที่กรุงกบิลพัสดุ ก็เลยส่งทูตไปหลายชุดเลยค่ะ แต่พอไปถึงฟังธรรมก็ เออขอบวชกันหมดเลย ไม่ได้กลับมารายงานผล
อ้าวเหรอครับ
<laughs> ค่ะ
<laughs> จนกระทั่งส่งท่านกาลุทายีไปนี่แหละครับ ท่านไปถึงก็ฟังธรรมแล้วก็ขอบวชเหมือนกัน
ใช่ค่ะ แต่เป็นการบวชแบบพิเศษที่พระพุทธเจ้าประทานให้โดยตรง เรียกว่าเอหิภิกขุอุปสัมปทา
อ๋อ เอหิภิกขุอุปสัมปทาแปลว่า
ค่ะ
เธอจงเป็นภิกษุมาเถิด เป็นการบวชด้วยพระวาจา แต่ที่สำคัญคือท่านไม่ลืมภารกิจครับ
ครับผม ท่านทำหน้าที่เป็นสมณทูต คือเป็นทูตในคราบพระ คอยแจ้งข่าวความคืบหน้าการเดินทางกลับของพระพุทธเจ้าให้ทางกรุงกบิลพัสดุทราบเป็นระยะระยะ ทำให้พระญาติญาติเตรียมการต้อนรับ แล้วก็เกิดความศรัทธาอย่างมาก จนร่วมกันสร้างวัดนิโครธารามถวายเลยค่ะ
ด้วยผลงานนี้เอง ท่านจึงได้รับยกย่องเป็นเอตทัคคะด้านผู้นำตระกูลให้เลื่อมใส คือทำให้ญาติพี่น้องเกิดศรัทธาในพระศาสนาได้
ในอดีตชาติของท่านที่บันทึกไว้ในกาลุตายีเถราประทาน ก็ยิ่งตอกย้ำเรื่องผลบุญนะคะ ท่านเคยทำบุญใหญ่ถวายดอกบัว ถวายข้าวอย่างดีแด่พระพุทธเจ้าในอดีต จนได้รับพยากรณ์ว่าจะได้เกิดดี มีสมบัติมากมาย ทั้งสมบัติสวรรค์ สมบัติจักรพรรดิ สมบัติกษัตริย์ ก่อนจะมาบรรลุธรรมในชาติสุดท้ายนี้
โอ้โห เรื่องของท่านกาลุทายีเนี่ยจึงเป็นตัวอย่างที่ดีมากๆเลยนะครับ ของการเป็นกัลยาณมิตร หรือเพื่อนที่ดีที่ชักนำไปในทางที่ถูก แล้วก็อานิสงส์ของการทำบุญสนับสนุนพระศาสนา หรือทานบารมี ซึ่งส่งผลดีทั้งทางโลกแล้วก็ทางธรรมจริงๆ
ใช่เลยค่ะ
สหชาติที่เป็นบุคคลท่านสุดท้ายแล้วนะครับ คือพระชนะเถระ ท่านนี้คือคนขับรถม้าหรือสารถีที่พาเจ้าชายสิทธัตถะหนีออกจากวังในคืนออกบวชหรือมหาภิเนษกมลนั่นเอง
ค่ะ แม้จะได้ร่วมในเหตุการณ์สำคัญทางประวัติศาสตร์นะคะ แต่ท่านมีอุปนิสัยเดิมที่แก้ไม่ค่อยหาย คือเรื่อง มานะ ความถือตัว ความเย่อหยิ่ง ดื้อรั้น
อืม
พอได้บวชตามพระพุทธเจ้าแล้ว ก็ยังติดนิสัยเดิม ชอบดุด่าภิกษุรูปอื่น ไม่ค่อยฟังใครเท่าไหร่ค่ะ
ตรงนี้น่าสนใจนะครับ คือแม้แต่พระพุทธเจ้าเองก็ดูเหมือนจะทรงแก้ไขนิสัยท่านไม่ได้ในตอนนั้น ก่อนจะปรินิพพานก็เลยทรงมีพุทธดำรัสสั่งพระอานนท์ไว้ ว่าให้สงฆ์ลงโทษพระชนะด้วยวิธีที่เรียกว่า พรหมทัณฑ์ หลังจากที่พระองค์ปรินิพพานไปแล้ว
การลงพรหมทัณฑ์เนี่ยเปรียบเหมือนการคว่ำบาตรในทางสงฆ์อะค่ะ คือพระสงฆ์ทั้งหมดจะไม่พูดคุย ไม่ตักเตือนไม่ข้องเกี่ยวด้วยเลย
โหแรงเหมือนกันนะครับ
ค่ะ การที่พระพุทธเจ้าทรงให้ธรรมหลังปรินิพพานเนี่ยไม่ใช่เพราะหมดหนทางนะคะ แต่เป็นการแสดงความเคารพแล้วก็ยืนยันในอำนาจของสังฆกรรม หรือกิจที่สงฆ์ทำร่วมกัน แล้วก็พระวินัยว่ายังคงศักดิ์สิทธิ์ มีผลบังคับใช้ได้แม้ไม่มีพระองค์แล้วก็ตาม เหมือนเป็นการฝากให้ระบบสงฆ์ดูแลกันเองต่อไปค่ะ
แล้วผลเป็นยังไงครับ ท่านฉันนะเป็นยังไงต่อ
พระชนะเสียใจมากเลยค่ะ ถึงกับสลบไปสามครั้งเลยทีเดียว แต่สุดท้ายการถูกลงโทษอย่างจริงจังนี้ ก็ทำให้ท่านได้สติ เกิดความสลดใจ สำนึกผิดอย่างแท้จริง แล้วก็หันมาตั้งใจปฏิบัติธรรมอย่างเข้มข้น จนบรรลุเป็นพระอรหันต์พร้อมปฏิสัมภิทาสี่หรือความแตกฉานสี่ด้านได้ในที่สุดค่ะ
โอ้โห เรื่องนี้ให้บทเรียนอะไรเราได้บ้างครับเนี่ย
บทเรียนชัดเจนมากค่ะ หนึ่ง คือ แม้ไม่มีพระพุทธเจ้า แต่พระธรรมวินัยแล้วก็อำนาจของหมู่สงฆ์ก็ยังคงทำงานได้ สามารถขัดเกลาคนแล้วก็นำไปสู่ความหลุดพ้นได้ สอง คือ แม้ว่าจะมีความผูกพันใกล้ชิดกับพระพุทธเจ้าแค่ไหน การต่อสู้กับกิเลสแล้วก็นิสัยไม่ดีของตัวเอง ก็ยังเป็นเรื่องส่วนบุคคลมากๆ ที่ต้องทำเอง ไม่มีใครช่วยได้จริงๆค่ะ
ครับ ฟังเรื่องราวของสหชาติที่เป็นบุคคลทั้งสี่ท่านแล้ว เห็นภาพชัดเจนขึ้นมากเลยครับว่า แม้จะเกิดพร้อมกันมีความผูกพันกันมา แต่เส้นทางการบรรลุธรรม หรือแม้กระทั่งลักษณะนิสัยก็แตกต่างกันไปจริง ๆ ตามบุญกรรมแล้วก็วาสนาที่แต่ละคนสร้างสมกันมา
เป็นเรื่องเฉพาะตัวมากๆเลยค่ะ แต่ละท่านก็มีบทเรียนที่แตกต่างกันไปให้เราได้ศึกษา
เอาละครับ คราวนี้เราลองมาดูสหชาติกลุ่มที่ไม่ใช่บุคคลกันบ้างดีกว่า เริ่มจากม้ากันทกะ ม้าทรงคู่ใจในคืนสำคัญคืนนั้นเลยครับ
ม้ากันทกาเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของความภักดีอย่างแท้จริงเลยนะคะ ในบันทึกเล่าว่า พอเจ้าชายสิทธัตถะทรงตัดพระเมาลี หรือมวยผม เปลี่ยนเป็นชุดนักบวชเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็มอบหมายให้นายฉันนำเครื่องทรงแล้วก็ม้ากันทกะกลับวัง
ครับ
พอมารู้ว่าจะไม่ได้เจอเจ้านายอันเป็นที่รักอีกแล้วก็เสียใจอย่างหนัก จนแบบหัวใจแตกสลาย สิ้นใจตายตรงนั้นเลยค่ะ
โอ้โห น่าเศร้านะครับ แต่เหมือนว่าความตายนั้นไม่ได้สูญเปล่าใช่ไหมครับ
ไม่สูญเปล่าเลยค่ะ ด้วยกุศลและเจตนา คือเจตนาดีอันบริสุทธิ์ที่ได้ช่วยมหาบุรุษทำกิจที่ยิ่งใหญ่ คือการออกบวชหรือเนกขัมมบารมี ซึ่งเป็นบุญมหาศาลมากๆ ผลบุญนั้นส่งผลทันทีเลยค่ะ ทำให้ม้ากันทกะ ได้ไปเกิดเป็นเทพบุตรชื่อกันทกะเทวบุตร บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์มีวิมาน มีบริวารพร้อมสรรพเลย
โอ้โห จากม้ากลายเป็นเทพบุตรทันทีเลย นี่แสดงว่า
แสดงว่าการทำความดีหรือการมีเจตนาดีเนี่ยไม่ได้จำกัดอยู่แค่มนุษย์นะคะ แม้แต่สัตว์ถ้ามีใจที่เป็นกุศลอย่างแรงกล้า โดยเฉพาะเมื่อทำต่อผู้มีคุณธรรมสูงส่งอย่างพระโพธิสัตว์เนี่ย ผลบุญก็สามารถส่งให้ไปสู่ภพภูมิที่ดีมีความสุขแบบทิพย์ได้ทันทีเหมือนกันค่ะ
น่าสนใจมากครับ ต่อไปคือต้นพระศรีมหาโพธิ์หรือชื่อเดิมคือต้นอัสสัตถพฤกษ์ที่ประทับตรัสรู้นะครับ
ค่ะ การที่ต้นโพนี้เกิดในวันประสูติมันเหมือนกันปักหมุดหมายไว้ล่วงหน้าเลยนะคะ ว่าณจุดนี้แหละที่ความสำเร็จขั้นสูงสุดคือการตรัสรู้ธรรมจะบังเกิดขึ้น เป็นสัญลักษณ์ที่จับต้องได้ของปัญญาบารมีที่จะปรากฏในอนาคต ซึ่งก็เป็นผลรวมจากบารมีที่สั่งสมมาทั้งหมดนั่นเองค่ะ
ต้นโพจึงกลายเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์สูงสุดในพุทธศาสนาเลย ถูกยกย่องเป็นอุเทสิกะเจดีย์คือสิ่งที่ใช้ระลึกถึงพระพุทธเจ้า การเคารพต้นโพก็เหมือนการเคารพพระพุทธองค์
อืม ใช่ค่ะ แต่ในขณะเดียวกัน เรื่องราวของต้นโพก็มีบทเรียนสำคัญมากๆซ่อนอยู่นะคะ ถ้าเราดูประวัติของต้นโพที่พุทธคยาที่เป็นมรดกโลกนะคะ จะพบว่าต้นเดิมที่พระพุทธเจ้าประทับตรัสรู้นั้น ได้ตายไปตามกาลเวลาแล้ว
อ้าวเหรอครับ
ค่ะ ต้นปัจจุบันเป็นหน่อที่สืบต่อกันมา ซึ่งแม้บางต้นจะมีอายุยืนเป็นพันๆปี สุดท้ายก็ต้องตายไปตามธรรมชาติอยู่ดี
นี่เป็นแง่คิดที่ตรงพลังมากเลยนะครับ คือแม้แต่สัญลักษณ์ของการตรัสรู้ก็ยังไม่เที่ยง
ถูกต้องค่ะ มันคือการย้ำเตือนกฎธรรมชาติที่สำคัญที่สุด คือไตรลักษณ์ โดยเฉพาะข้ออนิจจัง คือความไม่เที่ยง ไม่มีอะไรคงอยู่ตลอดไป แม้แต่สัญลักษณ์ที่ศักดิ์สิทธิ์สูงสุด ก็ยังอยู่ภายใต้กฎแห่งความเปลี่ยนแปลงนี้ นี่เป็นบทเรียนเรื่องการปล่อยวางที่ชัดเจนมากๆเลยค่ะ
ครับ มาถึงสหชาติที่เป็นวัตถุสุดท้ายแล้วนะครับ คือขุมทรัพย์ทั้งสี่ที่ผุดขึ้นมา มีชื่อสังขะ เอละ อุปละ ปุณธริกะ ว่ากันว่าใหญ่โตมหาศาลมาก อย่างขุมปุณธริกะนี่ยาวเป็น สิบ กิโลเมตรเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ ใหญ่มาก ความพิเศษคือขุมทรัพย์เหล่านี้เกิดจากบุญฤทธิ์นะคะ แล้วก็ใช้เท่าไหร่ก็ไม่หมด ตักไปแล้วก็เต็มขึ้นมาใหม่ได้เอง
แล้วทำไมต้องมีสมบัติที่ใช้ไม่หมดแบบนี้เกิดขึ้นมาด้วยล่ะครับ มันช่วยในการตรัสรู้ได้อย่างไร
จุดประสงค์หลักในทางธรรมนะคะ คือเพื่อเน้นย้ำเนกขัมมบารมี หรือการสละออกของพระโพธิสัตว์ให้เด่นชัดขึ้นค่ะ ลองนึกภาพว่าถ้าทรัพย์สินมีจำกัด การตัดสินใจออกบวชอาจจะถูกมองว่าเป็นการหนีปัญหา หรือเพราะไม่มีอะไรจะเสีย
อ๋อครับ
แต่การที่ทรงสละทัพที่ไม่หมดสิ้นเหล่านี้ แสดงให้เห็นว่าเป็นการสละด้วยความสมัครใจอย่างแท้จริง เพื่อเป้าหมายที่สูงกว่า ไม่ใช่เพราะความจำเป็นหรือว่าขาดแคลนใด ๆ เลยค่ะ
เข้าใจแล้วครับ มันคือการแสดงให้เห็นว่าท่านปฏิเสธความสุขสบายทางโลกขั้นสูงสุด ที่แบบไม่มีวันหมดเลย เพื่อแลกกับการแสวงหาความจริง แล้วก็การดับทุกข์ซึ่งมันมีค่ามากกว่าทรัพย์สินทางโลกเหล่านั้นมาก
ใช่ค่ะ เป็นการเปรียบเทียบให้เห็นคุณค่าที่ต่างกันอย่างสุดขั้วเลย ระหว่างโลกียทรัพย์ หรือสมบัติทางโลก แม้จะมากมายเพียงใดก็ตาม กับอริยทรัพย์ เจ็ด ประการ ซึ่งเป็นความมั่งคั่งภายในอันประเสริฐที่พระพุทธองค์ทรงค้นพบ
ๆ ครับ อาริยทรัพย์เจ็ด
ค่ะ อย่างเช่นศรัทธา ศีล ความละอายบาป ความเกรงกลัวบาป ความรู้ การเสียสละ แล้วก็ปัญญา เหล่านี้ต่างหากค่ะคือทรัพย์ที่แท้จริงแล้วก็ยั่งยืน
สรุปแล้วสหชาติที่เป็นสัตว์แล้วก็วัตถุเหล่านี้ไม่ใช่แค่ปรากฏการณ์แปลกๆ แต่ว่าเต็มไปด้วยความหมายเชิงสัญลักษณ์ที่ลึกซึ้งมากๆเลยนะครับ เกี่ยวข้องทั้งเรื่องการสละหรือเนกขัมมะ ปัญญา แล้วก็ผลของเจตนาดีที่มีต่อผู้ทรงคุณธรรมด้วย
ใช่ค่ะ ทั้งหมดที่เราคุยกันมานี้ทำให้เห็นภาพรวมว่าสหชาติทั้ง เจ็ด เนี่ยเหมือนเป็นทีมสนับสนุนที่บุญบารมีจัดสรรมาอย่างสมบูรณ์แบบมากๆ เพื่อเกื้อกูลให้การบำเพ็ญบารมีในชาติสุดท้ายของพระโพธิสัตว์สำเร็จได้จริง ๆ ค่ะ
ครับ แต่ละอย่างก็ทำหน้าที่ของตัวเองไป ตั้งแต่คนช่วยพาหนีอย่างนายชนะ ม้ากัณฐกะ คู่ชีวิตที่เสียสละอย่างพระนางยโสธรา ไปจนถึงทีมงานสร้างศาสนาอย่างพระการุทายี พระอานนท์
ค่ะ
แล้วก็ยังมีสัญลักษณ์ต่างๆอีก ต้นโพ ขุมทรัพย์ มันคือการทำงานร่วมกันของหลายๆ ปัจจัยที่ถูกนำมารวมกันด้วยพลังแห่งบุญจริงๆ
มีการวิเคราะห์ด้วยนะคะว่าความสำเร็จนี้มาจากองค์ธรรมสำคัญ สาม ประการ คืออุตสาโห หรือความเพียรพยายาม อมุมตตะ คือปัญญาที่เฉียบแหลม รู้ว่าอะไรควรทำไม่ควรทำ แล้วก็อวัฏฐานะ คือความตั้งใจมั่น ไม่หวั่นไหวต่อเป้าหมาย หรือที่เราเรียกว่าอธิษฐานบารมีนั่นเองค่ะ
ครับ ซึ่งเป็นคุณสมบัติที่ทั้งพระโพธิสัตว์ แล้วก็สหชาติหลาย ๆ ท่านก็แสดงให้เห็นชัดเจน
ใช่ค่ะ
แต่กลับมาที่จุดเดิมที่เราคุยกันตอนต้นนะครับ การศึกษาความผูกพันเหล่านี้ แม้จะน่าทึ่งมาก ๆ แต่ในมุมมองสูงสุดทางพุทธศาสนาหรือปรมัตถธรรมเนี่ย มันควรนำไปสู่อะไรที่มากกว่าแค่ความชื่นชมในเรื่องราวใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ เป้าหมายคือการมองให้ทะลุความสัมพันธ์เหล่านี้ ไปเห็นธรรมชาติที่แท้จริงของสังสารวัฏหรือวงจรการเวียนว่ายตายเกิด การเห็นความผูกพันที่มันเกิดขึ้นซ้ำๆดับๆเนี่ยควรนำไปสู่นิพพิทา คือความเบื่อหน่าย ความคลายกำหนัดในวงจรนี้ ซึ่งมีต้นตอมาจากกิเลสคือตัณหาหรือความอยาก แล้วก็อวิชชาหรือความไม่รู้จริงอะค่ะ
และถ้ามองด้วยหลักปฏิจจสมุปบาท หรือกฎแห่งเหตุปัจจัย ก็จะเห็นว่าความสัมพันธ์ทั้งหมด รวมถึงสหชาติ ก็เป็นแค่กระแสของเหตุปัจจัยที่เชื่อมโยงกัน ของสิ่งที่เรียกว่าขันธ์ธาตุอายตนะที่เราคุยกันตอนต้น ไม่ใช่ตัวตนถาวรจริง ๆ เลย
ซึ่งความเข้าใจระดับนี้ล่ะค่ะ ที่จะนำไปสู่การคลายความยึดมั่นถือมั่น การขัดเกลากิเลส แล้วก็ความดับทุกข์ในที่สุด เพราะเมื่อเราเห็นความจริงด้วยปัญญา เราก็จะไม่อยากกลับมาผูกพันวนเวียนในสังสารวัฏนี้อีกต่อไปค่ะ
เพราะฉะนั้นมรดกทางธรรมจากเรื่องสหชาติก็คือ การยืนยันผลสำเร็จของการบำเพ็ญบารมีสิบประการอย่างยาวนาน แล้วก็เป็นการใช้ความเข้าใจเรื่องบุญ กรรม ความสัมพันธ์ต่างๆ มาต่อยอดให้เกิดปัญญา ให้เห็นความไม่เที่ยง ความเป็นทุกข์ ความไม่ใช่ตัวตน เพื่อมุ่งสู่ความหลุดพ้นนั่นเองนะครับ
ใช่เลยค่ะ และสำหรับข้อคิดสุดท้ายนะคะ อยากชวนกลับไปนึกถึงเรื่องต้นพระศรีมหาโพธิ์อีกครั้งค่ะ
ครับ ต้นโพ
ค่ะ ต้นไม้ที่เป็นสัญลักษณ์ของการตรัสรู้ เป็นจุดกำเนิดแห่งปัญญาดับทุกข์ แต่ตัวมันเองก็ยังหนีกฎอนิจจังไม่พ้น ต้องเสื่อมสลายไปตามเวลา นี่อาจจะเป็นเครื่องเตือนใจที่ทรงพลังที่สุดกระมังคะ ว่าสุดท้ายแล้วเราไม่ควรยึดมั่นถือมั่นในสิ่งใดเลย แม้แต่สัญลักษณ์ที่ดูศักดิ์สิทธิ์แล้วก็มั่นคงที่สุด การปล่อยวางความยึดมั่นทั้งหมดนี้เอง คือหนทางสู่เป้าหมายสูงสุด คืออิสรภาพที่แท้จริงจากวงจรแห่งทุกข์ หรือนิพพานนั่นเองค่ะ